ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ <laughs> ฝนตกฝนตก ตกตลอดเลย ก็มาให้ดูนะครับ หลังจากที่เราหยอดตั้งแต่วันแรกไปนะ วันที่2นะครับ ก็ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีไส้อยู่ข้างในไร่นะครับ ก็คือจงใจให้เอาถนนนี้สูงไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเวลา ขับรถอะไรเนี่ย มันจะได้ น้ำไม่ขัง นะ เนี่ยก็ไม่ได้มีนะครับ แล้วก็มันก็จะไปขังตรงนู้นนะ เพราะว่าน้ำก็จะมาจากตรงนู้นนะแล้วก็ไหลออกนู่นไหลเข้าสระไป ก็ ข้าวโพดนะครับ ตั้งแต่วันแรกนะ งอกแล้วนะครับ เนี่ย โอ้โหงานยังไม่เสร็จเลย รีบงอกไปไหน ก็ อัตราการงอกนะครับณปัจจุบันตอนนี้แปลงเนี้ยนะครับ ประมาณ20ไร่เนี่ยตรงเนี้ยล็อกเนี้ย ไม่ต่ำกว่า 80% นะครับ แต่ว่า ต้องมาดูนะครับว่า เอ้ยทำไมมันระยะมัน ไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับ ก็ดูพื้นที่สิครับ เนี่ย ดูพื้นที่นี่ เป็นไส้งานปั่นก็ไม่ได้ปั่นพื้นที่ก็ไม่เรียบนะครับ นะหยอดไปก็บึ้มบึ้มบึ้มนะครับ มันจะให้เรียบแบบ นี่จะให้เนียบแบบคืบเดียวที่ผมหยอดมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ นะจะให้ระยะ20เซนตลอดไม่ได้นะ มันจะต้องมี2ว่างละ มันจะต้องมีข้ามบ้าง เพราะมันการสั่นสะเทือนนะครับ จะให้เนียบไปเลยเป็นไปไม่ได้ ดูพื้นที่นะครับ ต้องดูพื้นที่เนี่ย ดูพื้นที่นะครับ ต้องดูพื้นที่ด้วยว่ามันเรียบเนียนเสมอไหม ดูว่ามันเรียบเนียนเสมอไหมนะครับ ถ้ามันไม่เสมอเนี่ย มันก็จะมีสองมีข้ามนะครับเนี่ย แต่อันนี้มันเป็นหัวงานอ่ะ มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วนะครับ พรุ่งนี้ใบบานอ่ะ อีก3 วันฉีดยาคุมได้อ่ะ ยอด เพราะว่าผมยังไม่ได้นั้นนะครับ นะ ยังทำไม่เสร็จเลย หนาวนะครับ แปลกนะภูเขานะครับ ภูเขา3ลูกติดกันเหมือนกันเลยครับ นูนนูนเหมือนกันเลย สี่ลูกอะนะครับ โน่นฝั่งโน้นนั่น ก็ข้าวโพดนะครับ ขึ้นหมดแล้วนะ ล็อกแรกเนี่ยนะครับ ขึ้นอยู่แล้ว เพราะว่าพื้นที่เนี่ยเขาเป็นพื้นที่แบบภูเขานะครับ ฝนตกหนักแค่ไหนก็น้ำก็ไม่ท่วมไม่ขังนะครับ เพราะว่าระดับน้ำข้างล่างมันลึกนะ น้ำใต้ น้ำข้างล่างอะดูดหมด ดินข้างล่างดูดหมดนะครับ ส่วนมาดูครึ่งนี้นะครับ ครึ่งนี้ขี้เหร่มากๆ เลยนะครับ เนี่ยดูดิ ยังไม่ได้ถ่ายนะครับ ถ่ายไม่ได้ เมื่อวานฝนตกหนักนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ก็เสียด้วยนะ เดี๋ยวจะมาบอกว่าเสียแบบไหนนะครับ ต้องทำยังไงบ้าง ก็ดูนะ งอกแล้วนะครับ งานยังไม่เสร็จนะครับ แต่งอกแล้ว เพราะว่าฝนตกเกือบทุกวันเลยนะครับ 3 วัน 4 วันเนี่ย ฝนตกตลอดเลย แล้วก็ออกงานไม่ได้เนี่ย ถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ไม่เสีย แล้วก็ฝนไม่ตกนะครับ ตอนเช้าๆ เนี่ย ประมาณ 6 โมงเนี่ย ป่านนี้ก็ออกงานกันเสร็จไปแล้ว ป่านนี้เสร็จไปแล้วนะครับ แต่ก็เอาเถอะ อุปสรรคมีไว้พุ่งชนนะครับ ทำไปเรื่อยๆ นะ ก็มาอัปเดตนะครับว่ามันขึ้นแล้ว เนี่ย นี่คนงานหยอดนะครับ เห็นไหม คนงานที่เขาอยู่โรงพยาบาลนะครับ หยอดนะ ก็ฝีมือใช้ได้นะ ถือว่าประสบการณ์ยังน้อย แต่ว่าก็โอเคนะ โอเคนะครับ ถึงร่องมันจะเบี้ยวนะครับ ท่านผู้ชมดูนะ ร่องมันจะเบี้ยวนิดๆ หน่อยๆ นะครับ แต่ว่าขอให้ทำรุ่นได้ แค่นั้นนะพอนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นข้างถนนแบบต้องการผลงานเนี่ย มันต้องตรงๆ หน่อยนะครับ ก็เจ้าของไร่ต้องเข้าใจนะครับ เนี่ย โคตรขี้เหร่เลยแถวข้างทางนะครับ พอใครเข้ามาดูก็มาดูแปลงนี้ก่อนนะ ขี้เหร่ ขี้เหร่ ก็ไปดูแปลงนู้นนะครับ แปลงล่างนะ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ